<laughs> วันนี้โชคดีแท้ฟืนแห้งมีอยู่เยอะเลยเนี่ย น่าจะพอสำหรับวันเนี้ยแล้วก็ไม่พอพรานป่ายังอุตส่าห์แวบเอาอาหารมาให้ด้วย ไม่ต้องเสียเวลาไปล่าเอง ดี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  นั่นมันตรงเต็นท์เรานี่ ทำไมควันมันถึงขึ้น เราว่าเราก็ดับแคมป์ไฟไปแล้วนะ แย่ละลางสังหรณ์ไม่ดีรีบไปก่อนดีกว่า <sighs> ถึงสักทีเฮ้ย เดี๋ยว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  ใครมาพังเต็นท์เฮ้ยเต็นท์ไฟไหม้ น้ำ พอกู้อะไรที่มันกู้ได้แหละนะไหนดูซิมีอะไรเหลือมั่ง ผ้าลินินเต็นท์น่าจะเล็กลงหน่อยแต่ก็พอได้แหละ ก้านเหล็ก ถ้าไม่พอค่อยหาไม้มาค้ำแทนก็ได้ เข็มทิศปลอดภัยเอกสารรอด เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นั่นมันแผนที่เหรอ ไหนดูสิ เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ทะเลสาบตรงนี้ ถ้ำกะโหลกเราจำได้ว่าเราเห็นอยู่ไกลๆนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไอ้มังกรนี่มัน Red Eye Black Dragon เลย X Mark นั่น อ๋อ นี่เป็นแผนที่สู่สมบัติ ไอ้แผนที่นี่ทำให้เราหลงป่าอยู่นี่ไง ไหนๆก็ไหนๆละถึงเวลาที่เราออกเดินทางความฝันของเราและพรานป่าก่อนที่จะมาหลงป่า การผจญภัยและสมบัติที่รอเราอยู่ไปกันเลย